สามเทคนิครักษาเครื่องประดับเพชรให้สวยแวววาวอยู่เสมอจะมีอะไรบ้างนั้นไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ข้อหนึ่งค่ะก็คือควรจะถอดเครื่องประดับเพชรนะคะ เมื่อทำกิจกรรมดังต่อไปนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น ทำงานบ้านเล่นกีฬา หรือว่าทำสวนนะคะ เพราะว่ากิจกรรมดังต่อไปนี้นะคะ ก็อาจจะทำให้ Jewelry ของเรานะคะชำรุดหรือเสียหายได้ค่ะ สองค่ะไม่ควรที่จะให้เครื่องประดับเพชรของเรานะคะ สัมผัสโดนสารเคมีที่เป็นส่วนประกอบของสารคลอรีนนะคะ สำหรับข้อสามนะคะ ควรที่จะนำเครื่องประดับเพชรของเรานะคะ ไปเช็คความแข็งแรงของตัวเรือนนะคะ แล้วก็ล้างทำความสะอาดที่ร้านนะคะ อย่างน้อยปีละหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็สำหรับร้านของเรานะคะ ก็จะมีบริการล้างแล้วก็ตรวจเช็คทำความสะอาดให้คุณลูกค้าฟรีตลอดอายุการใช้งานเลยนะคะ สำหรับคุณลูกค้าที่ซื้อสินค้าที่ร้านของเราก็สามารถที่จะนำเครื่องประดับ Jewelry นะคะ มาล้างทำความสะอาดที่ร้านของเราได้ฟรีตลอดอายุการใช้งานเลยค่ะ